ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเรา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับผมเนาะถ้าผู้ใดเปิดเข้าไปใน Facebook เนาะครับผมพี่น้อง จะเห็นอีหล่าน้อยเราแชร์โพสต์โพสต์หนึ่งมาเนาะพี่น้องเนาะพร้อมรูปประกอบพี่น้องนั่นก็คือเนาะพี่น้องเนาะ โพสต์ลาบเทาพี่น้องเนาะครับผมเนาะหลายคนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์พี่น้องเกี่ยวกับอ่าโพสต์นี้เนาะครับผมที่อีหล่าน้อยแชร์มาเนาะครับผมว่าสงสัยอีหล่าน้อยอยากกินลาบเทาอีกแล้วว่าซั่นเดะเนาะครับผมเนาะหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์พี่น้องว่า บ่เคยกินจักเที่ยอ่าลูกหล่าคือกินเป็นอีหล่าคือกินเป็นว่าซั้นเดะเนาะครับผมหลายคนบอกว่าเจ้าของอายุก็หลายแล้วแต่ว่ากินบ่เป็นว่าซั้นเดะบ่เคยกินจักเที่ยอ่า บางคนก็บอกว่าเนาะครับผมเนาะ เห็นแต่ผู้เฒ่าสมัยเก่ามักกินว่าซั้นเดะเนาะครับผมหลายหลายคอมเมนต์พี่น้องอ่าหลายหลายคนคนก็บอกว่าของแซ่บเลยตั่วนั้นว่าซั้นเดะเนาะครับผมเนาะอ่าเฮ็ดอ่าซดน้ำนัวนัวว่าซั้นเดะเนาะครับผมเนาะก็ ถามว่าแซ่บบ่เนาะครับผมมันก็ถือว่าเป็นของแซ่บชนิดหนึ่งเลยล่ะเนาะครับผมเนาะอ่าเห็นลาบเทาบ่ใดพี่น้องทางบ่าวอีสานก็คิดฮอดแต่อ่าแม่เนาะพี่น้องของทางบ่าวอีสานพี่น้องเพิ่นทำงานอยู่ชลบุรีเนาะครับผมเนาะเห็นอีหล่าน้อยโพสต์พี่น้องก็ นั่นล่ะพี่น้องบัดยามเพิ่นกลับมาจากชลบุรีมาหนองบัวลำภูเนาะครับผมเนาะสิ่งแรกที่เพิ่นถามหาอ่านั่นก็คือ ลาบเทาเนาะครับผมหรือว่าบอกให้หาซื้อเทาไว้ให้เนาะครับผมเพิ่นกลับมาเพิ่นสิมาลาบเทากินว่าซั้นเดะลาบก็ใส่บักถั่วเนาะครับผมเนาะถั่วฝักยาวล่ะพี่น้องถั่วฝักยาวใส่หัวหอยใส่บักเขือคืนเนาะครับผมเนาะลาบก็คือจั่งเราลาบอ่าลาบเนื้อลาบหมูล่ะเนาะครับผมใส่ใส่เครื่องใส่พริกใส่หอมล่ะเนาะครับผมเนาะก็ ตามที่เพิ่นเฮ็ดล่ะเนาะครับผมถามว่าแซ่บบ่มันก็ มันมันมันก็แซ่บเนาะครับผมยิ่งใส่อ่าปลาปลาทูเนาะพี่น้องเนาะเอ่อตำปลาทูให้ น้ำน้ำนัวแหมพี่น้องมันมันมันสิได้น้ำนัวคือจั่งเราป่นปลาทูแหมพี่น้องอาเนาะครับผมเนาะก็มักไผมักมันพี่น้องอ่าอันนี้ก็เห็นอีหล่าน้อยโพสต์เนาะครับผมก็เลยคิดพ้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางบ่าวอีสานเองถ้ามีโอกาส ได้ไปเยี่ยมไปเยียนเนาะพี่น้องไปให้กำลังใจอีหล่าน้อย ว่าจะเฮ็ดไปสู่อีหล่าน้อยกินอยู่ดอกเนาะเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในสระของบ่าวอีสานที่เป็นสระเลี้ยงปลาเนาะก็ก็มีบักหอยเชอรี่สีทองแหมพี่น้องหอยเชอรี่สีทองอยู่เนาะครับผมเนาะก็อาจจะ ทำแล้วก็ใส่หัวหอยหอยเชอรี่สีทองไว้ให้อีหล่าน้อยเนาะแต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปยามใดเนาะครับผมไปหาอีหล่าน้อยแต่ว่าตอนนี้เชื่อว่า เอฟ ซี อีหล่าน้อยพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อีหล่าน้อยพากันแล่นหาเทากันแล้วเนาะครับผมเนาะ <laughs> <laughs> พากันแล่นหาเทานำตลาดแล้วพี่น้องเพื่ออิหยังว่าติอ่าเพื่อมาเฮ็ดให้อีหล่าน้อยได้กินกันเนาะครับผมเนาะนี่ล่ะพี่น้อง ความรักความแพงของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เนาะพี่น้องที่มีต่ออีหล่าน้อย เห็นน้องโพสต์อิหยังเนาะครับผมเนาะก็อยากให้น้องได้กิน เห็นน้องโพสต์อิหยังก็อยากให้น้องได้ใช้กันเนาะครับผมเนาะ ผมเห็นในคอมเมนต์เนาะครับผมบางคนบอกว่าบ่รู้จักเลยเทาเป็นจั่งใดว่าซั้นเดะเนาะครับผมเนาะ ถ้าเป็นภาคอีสานพี่น้องอาจจะเอิ้นว่าเทาหรือเต่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นภาคกลางผมว่าน่าจะเอิ้นว่าเต่าเนาะครับผมเนาะ แล้วถ้าเป็นภาคเหนือพี่น้องน่าจะเรียกว่าไก่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าไก่พี่น้องที่เป็นสาหร่ายสีเขียวล่ะพี่น้อง ไก่จะมีสองแบบเนาะพี่น้อง เทาก็จะมีสองแบบ เทาที่อยู่น้ำนิ่งเนาะครับผมเนาะจะมีเมือกพี่น้องนี่ก็คือทางภาคอีสานนิยมกินเนาะครับผมแล้วอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเป็นอ่าที่อยู่น้ำไหลเนาะครับผมเนาะอันนี้จะอ่าเป็นบ่บ่มีเมือกเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นอาจจะบ่นิยมกินทางภาคอีสานแต่ว่าทางภาคเหนือเพิ่นนิยมกินเนาะครับผม และนิยมนำมาแปรรูปเนาะพี่น้องเป็นผงพี่น้องอ่ามาประกอบอาหารหรือว่าเอาไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนาะพี่น้อง ซึ่งถ้าถามว่าในเทาเนี่ยมีประโยชน์อิหยังโอ้ยมื้อนี้คือมีสาระแท้พี่น้องบัดทีนี้ <laughs> เนาะครับผมเนาะถ้าถามว่าในเทามีประโยชน์อิหยังเนาะครับผมเนาะ บางคนเชื่อว่ากินแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ผมดำเงางามเนาะครับผมบางคนเชื่อว่ากินแล้วช่วยชะลอวัย บางคนบอกว่าแก้โรคปวดเมื่อยได้ แก้อาการอักเสบของแผลเนาะครับผมเนาะที่มีอาการบวมได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องบอกว่ายังอยู่ที่ความเชื่อเนาะครับผมเนาะ เพราะว่ายังไม่มีผลวิจัยพี่น้องออกมาอย่างเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอ่าเท่าที่รู้มาน่าจะมีผลวิจัยในเรื่องของอ่าว่าในเทามีสารพิษอิหยังบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่ามีอิหยังที่เป็นพิษบ่เนาะพี่น้องอ่ามีผลวิจัยออกมาว่า ไม่มีเนาะครับผมเนาะอ่าบ่มีพี่น้อง แต่ก็ตามที่เรามองเนาะครับผมเนาะเทามันก็เป็นพืชชนิดหนึ่งพี่น้อง พืชสาหร่ายสีเขียวชนิดหนึ่ง มันย่อมมีไฟเบอร์ มีสารอาหารอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่ามันดีต่อร่างกายบ่ บ่าวอีสานก็มองว่ามันก็ดีต่อร่างกายล่ะพี่น้องเนาะ บู๊ยเนาะครับผมเนาะมื้อนี้อาจจะมาแบบมีสาระแหน่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พอดีเห็นอีหล่าน้อยเนาะพี่น้องแชร์โพสต์มาหน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยขอหยิบเอามาเว้าแหน่เนาะครับผมเนาะถึงอ่าลาบเทาเนาะครับผมเนาะเพราะว่าพอเห็นอีหล่าน้อยโพสต์มาแล้วก็คิดฮอดยายเลาล่ะพี่น้องอ่าคิดฮอดแม่ล่ะเนาะครับผมเนาะเพราะว่าแม่เลามักกินเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้าบ่าวอีสานมีโอกาสได้ไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวจะเฮ็ดไปฝากทางอีหล่าน้อยกับทางอ่าทีมงานรถตู้อยู่เนาะครับผมบ่รู้ว่ามีผู้ใดกินเป็นคือจั่งอีหล่าน้อยเราบ่เนาะครับผมเนาะ แต่ว่าผมก็เชื่อว่าก่อนที่บ่าวอีสานจะได้ไปหาอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC คงจะวิ่งหากันแล้วเนาะครับผมเนาะแม่นบ่พวกเจ้าผู้ใดจะไปมื้อแลงไปมื้ออื่นไปมื้อฮื้อเนาะครับผมตอนนี้วิ่งหากันแล้วเนาะครับผมเกี่ยวกับเทาเนาะอ่าผู้ใดอ่าหาบ่ได้เนาะครับผมเนาะมาแถวอ่าบ้านบ่าวอีสานเด้อพี่น้องตลาดบ้านห้วยเดื่อเด้อพี่น้องเด้อมาหาซื้อได้เนาะครับผมเนาะจะมีแบบว่าของป่าขายหลายเนาะพี่น้องอยู่ตลาดเนาะครับผมเนาะเทาก็ เห็นอยู่เป็นประจำเนาะครับผมที่เพิ่นเอามาขายเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะนำมาประกอบอาหารเนาะครับผมเนาะแนะนำให้ลวกจักหน่อยเด้อพี่น้องเทาเนาะพี่น้องผ่านน้ำร้อนเนาะครับผมเนาะอ่าแต่ว่าบ่บ่แม่นลวกจนเปื่อยจนนั่นเด้อพี่น้องเนาะเราแค่แบบว่าผ่านน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอาจอาจจะมี อ่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนาะพี่น้องเกาะอยู่นำเทาเนาะครับผมเนาะเราก็เอาผ่านน้ำร้อนโดยอุณหภูมิเดือดเนาะครับผมเนาะอ่าเอาจุ่มปุ๊บเราขึ้นมาคือจั่ง บ่ถือว่าก็เป็นการลวกเส้นเนาะครับผมเนาะอ่าแค่เป็นการฆ่าเชื้อจักหน่อยเนาะพี่น้องอ่ากันไว้กันไว้ดีกว่าแก้เนาะครับผมครับผู้ใดมาคลิปนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องบ่าวอีสานในการทำคลิปต่อไปเนาะครับผมครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะครับผมเนาะที่จริงก็มาเว้าเรื่องอีหลาน้อยล่ะพี่น้องเห็นอีหลาน้อยโพสต์หน้าเฟซเนาะพี่น้องเลยอยากเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ FC อีหลาน้อยกันได้ฟังกันเนาะครับผมครับคลิปนี้บ่าวอีสานลาไปก่อนสวัสดีครับ